ดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นของวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 พบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ค่ะ วันนี้พามาโชว์บรรยากาศยามเย็นหน้าร้านเสริมสวยพิสุธา บ้านนานวลตำบลจานแสนชัยอำเภอห้วยทันจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ดูแสงทองเหลืองอลาม ช่วงเย็นเนาะประมาณ 6 โมงเย็นของวันที่ 27 กรกฎาคมแล้วพี่น้อง ดูสิ เป็นแสง ช่วงเย็นๆเนาะ สวยงามมากเลยพี่น้องเอ๋ยสวัสดีบ้านนา นี่ก็พามาเบิง บรรยากาศ ช่วง6 โมงเย็นเนาะ ป๊าด อะไรมันจะสวยขนาดนี้ พี่น้องเอ๋ย เย็นจมูก ป๊าด อากาศยามเย็นเย็นชื่นใจ หอมใบข้าว หอมใบเขา ดูแสงแดด แสง อาทิตย์ยามเย็น สีทอง ต้องไล่ควายเขาคอกเลยแบบนี้ไล่งัวไล่ควายเขาคอก สมัยนี้ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย สบายเลยเนาะ ทำทุ่งนาไอ้ทำเถียงเห็ดขอกไห่อยู่ทงไห่ทงหน้า มีไฟโซลาร์เซลล์เลยพี่น้อง ค่ำแลงลงมาบรรยากาศบ้านเรา สิ ป๊าดพี่น้องเอ้ย ให้ซึมซับบรรยากาศเลยค่ะสิบ่เว้าหลาย เสียงนก เสียงกานี่เขาล่างเด้นี่ เอิ้นลูกเอิ้นเต้าเขาห้าง เนาะ ยามแลงค่ำลง ป๊าด มีสายหมอกด้วยจ้ะ6 โมงปุ๊บ เอาแล้ว วันนี้ก็จะอำลาพาจาก ด้วยคลิปนี้นะคะ หมอกสายหมอกกับแสงทองยามเย็น6 โมงเย็นนะ6 โมงกว่าแล้วสิทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง วันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ